เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ค่ะ ขณะที่พันตำรวจตรีมนตรีเอกสิริสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านผือค่ะ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบซากรถจักรยานยนต์ถูกเผากลางไร่อ้อย ซึ่งที่เกิดเหตุนะคะเป็นไร่อ้อยริมถนนเลี่ยงเมืองบ้านผือสุวรรณคูหา บ้านภูดินหมู่ห้า ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือค่ะ พบรถจักรยานยนต์ถูกเผาเหลือแต่โครง ตรวจสอบเลขเครื่องและหมายเลขตัวถังรถนะคะ พบว่าเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ สีดำเทาค่ะ ทะเบียน สองกไก่ชชดา สองห้าหนึ่งศูนย์ อุดรธานี ต่อมาค่ะเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ นางสาวกนกวรรณหรือว่าฟ้าค่ะ อายุ ยี่สิบ ปี ชาวบ้านดอนขี้เหล็ก ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ ลูกสาวของนางปัญจาอายุ ห้าสิบ ปีเจ้าของรถค่ะ ก็ได้มาแจ้งความค่ะ เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายสุพรรณศักดิ์หรือว่านายอาร์ตนะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหลานชายค่ะ เพราะว่าเชื่อว่านายสุพรรณศักดิ์เนี่ยเป็นคนลงมือเผารถ เนื่องจากว่าติดยาบ้ามานานค่ะ โดยนางสาวกนกวรรณนะคะ เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นลูกชายของน้าสาว ติดยาบ้ามานานนับ สิบ ปีค่ะ เคยทุบรถจักรยานยนต์ของแม่มาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าแม่นั้นไม่ได้ติดใจค่ะ เพราะว่าเห็นว่าเป็นหลาน และยังมาขโมยข้าวเปลือกในบ้านไปขาย ทำลายข้าวของภายในบ้าน ทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว ซึ่งก็เคยส่งไปบำบัดที่โรงพยาบาลจิตเวชที่จังหวัดเลยค่ะ พอกลับออกมาอาการกลับหนักกว่าเดิม เมื่อถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับไปไม่กี่วันก็ปล่อยออกมา ก่อนก่อเหตุในช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ ซึ่งนายอาร์ตนะคะ ได้ยืมรถจักรยานยนต์ของแม่ตัวเองเนี่ย เพื่อไปทำบัตรประชาชนค่ะ อย่างที่ว่าการอำเภอบ้านผือกระทั่งสายวันนี้นะคะ ตำรวจโทรศัพท์ไปบอกว่ารถจักรยานยนต์โดนเผาที่กลางไร่อ้อย ตนจึงได้มาแจ้งความแทนแม่ค่ะ เพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
แต่ว่าทุบทำลายข้าวของตลอดอ่ะ ทุบรถจ้ะทุบแรกๆทุบแล้วก็มายืมมาบ้านผือแล้วก็มาเผาลักเขาลักหน้าไปขายตลอด เตาเถียงหน้าเผาอหย่างตลอด
แกเอ่อชอบไอ้เสพยาบ้าบ่
เจ็บจ้ะ
ผมบ่มีครอบครัว
บ่มีจ้ะ
อ่าเอ่อเอ่อตีพ่อตีแม่บ่บาง
ตีจ้ะไล่ขายายยายได้หนีไปสุรินทร์จ้ะยายวิวานเมื่อไรเลย
อืม
ค่ะ
ก็คือเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จ้ะ
อืมเพราะว่าอ่าทำหลายครั้งแล้วเนาะ
จ้ะทำหลายครั้งแล้วค่ะ